สวัสดีค่ะกระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเช่นเคยนะคะ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกท่าน กดเป็นแรง support ให้แอดมินด้วยนะคะ รถสวยๆมีให้ชมกันในทุกๆวันค่ะ MITSUBISHI TRITON สองจุดห้า GLX นะคะ สวยประหยัดทนทานพร้อมซิ่ง ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ สภาพสวยคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ราคาคันนี้นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท MITSUBISHI TRITON Mega Cab นะคะ รถปี ศูนย์แปด ค่ะ แม็กสวยดอกยางหนาๆ สีสันเงางามฉ่ำๆทั้งคันนะคะ ราคาดีพร้อมโปรแรงๆค่ะทุกท่าน ดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ จัดไฟแนนซ์กันได้ด้วยนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดก็สามารถทักเข้าไปได้ หรือต้องการจัดไฟแนนซ์ก็คุยได้นะคะ รถสวยพร้อมใช้รอให้ทุกท่านเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันแล้วนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ โทรคุยรายละเอียดเพิ่มเติม นัดหมายเข้าชมตัวรถก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ